แกงคั่วไก่ใส่ฟัก หอมมาก รสชาติก็กำลังดี สวัสดีครับวันนี้นะฮะเชฟชาติจะพามาทำเมนูแกงคั่วไก่ใส่ฟักแบบแซ่บๆนัวๆเลยนะครับเดี๋ยวเรามาลงมือทำกันครับส่วนผสมนะครับก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเชฟชาติจะขึ้นสูตรไว้ให้ท้ายคลิปนะครับไปลงมือทำกันเลยครับเราก็มาลงเป็นหัวกะทิลงไปก่อน นิดนึงนะครับ แล้วก็มาลงเป็นพริกแกงคั่วนะครับ 3-4 ช้อนโต๊ะก็ได้นะครับตามชอบความเผ็ดนะฮะวันนี้เชฟชาติ ใส่ไปที่ประมาณ เกือบ4 ช้อนโต๊ะนะครับ เคี่ยวพริกแกงกับกะทิให้แตกมันก่อนนะครับ พอพริกแกงกับกะทิเริ่มแตกมันอย่างนี้นะครับ แล้วก็นำไก่ลงไป ผัดเลยนะครับ ผัดไก่ให้ หอมก่อนนะครับไก่เชฟชาติใช้เป็นส่วนสะโพกนะท่านผู้ชมเป็นส่วนสะโพกมาสับนะครับมาเลาะกระดูกสับเอาทั้งหนังด้วยนะครับให้ชิ้นใหญ่นิดนึงนะฮะ นี่นะฮะ เดี๋ยวพอเราคั่วไปเคี่ยวไปเนี่ยไก่ของเราก็จะหดนะฮะชิ้นเล็กลงนะฮะ เราก็มาลงเป็นหัวกะทิเลยนะครับ หัวกะทิเชฟชาติใช้อยู่ประมาณ400 ml นะครับ ตามด้วยหางกะทินะครับ200 ml ครับ ปรุงรสชาติด้วยน้ำตาลปี๊บหรือว่าน้ำตาลมะพร้าวนะครับ ประมาณ2ช้อนโต๊ะนะครับน้ำปลา2ช้อนโต๊ะถึง3ช้อนโต๊ะนะครับ พริกแกงของเรามีรสชาติอยู่แล้วนะครับ ชิมก่อนก็ได้นะครับค่อยๆเติมเราก็มาลงเป็นฟักนะฮะวันนี้ใช้เป็นฟักอ่อนนะครับ เชฟชาติใช้อยู่ที่ประมาณ500 กรัมนะครับ หั่นชิ้นไม่ใหญ่นะท่านผู้ชมนี่นะฮะจะสุกง่ายอยู่นะครับอย่าหั่นชิ้นใหญ่จนเกินไป อันนี้เป็นแกงคั่วนะครับถ้าเป็นต้มจืดต้มฟักนี้ก็ชิ้นใหญ่ได้นะครับ อันนี้นะครับเราก็จะเคี่ยวอยู่ที่ประมาณครึ่งชั่วโมงนะฮะท่านผู้ชมพอเคี่ยวมาประมาณ30 นาทีเศษๆนะครับนี่นะฮะ ก็ได้แล้วนะครับ เราก็จะมาลงเป็นใบมะกรูดฉีกนะครับ ประมาณ10 ใบนะฮะ เพิ่มความหอมนะครับ ฟักเราก็กำลังดีนะครับ ชอบ ให้ฟักเนี่ย เปื่อยมากกว่านี้ก็เพิ่มเวลาได้นะครับ สัก35 นาที40 นาทีนะฮะ นี่เชฟชาติประมาณ30 นาทีนิดๆนะฮะ กลิ่นนี้หอมมากท่านผู้ชม ให้ชิมที่ พริกแกงเราด้วยนะครับว่าเผ็ดมากเผ็ดน้อยนะครับแล้วก็เค็มขนาดไหนนะครับ พริกแกงนี้จะมีรสชาติอยู่แล้วนะครับจะมีความเค็มอยู่ในตัวความนัวอยู่ในตัวนะครับนี่ท่านผู้ชม แกงคั่วไก่ใส่ฟัก เมนูที่เรามาฝากกันวันนี้ครับกลิ่นนี่หอมมากท่านผู้ชม รสชาติก็กำลังดีนะครับเพิ่มเติมรสชาติเลยนะครับท่านผู้ชมอย่างที่บอกเลย ให้ชิมเป็นพริกแกงด้วยนะครับว่าเผ็ดมากเผ็ดน้อยนะฮะพริกแกงมีหลายเลเวลนะฮะมีเผ็ดน้อยเผ็ดกลางเผ็ดจัดนะฮะแล้วก็ความเค็มด้วยนะครับ ท่านผู้ชม หอมมาก รสชาติก็กำลังดี นี่ครับไก่ ให้หั่นไก่ชิ้นแบบ ให้หั่นไก่ชิ้นโตนิดนึงนะครับเดี๋ยวพอเราเคี่ยวไปคั่วไปเนี่ยไก่เราจะแบบหดลงนะครับ รสชาติกำลังดีครับก็ฝากลองเอามาทานกันดูนะครับสำหรับเมนูแกงคั่วไก่ใส่ฟักเมนูที่เชฟชาตินำมาฝากคนนี้นะครับชมคลิปแล้วชอบถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์รวมถึงกดติดตามให้กับเชฟชาติด้วยนะครับ EP นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ